ถ้าคุณอยากอยู่ใจกลางเมืองนะคะ แต่มีความต้องการที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจง อยากจะ customize ทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามใจต้องการนะคะ คุณมี สอง ทางเลือก อย่างแรกเนี่ยก็คือซื้อที่ดินปลูกบ้านเองเลยค่ะ
ครับ อย่างที่สองครับ คือคุณต้องมาดูที่นี่ครับ Winshell นราธิวาส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้บีมและพี่วินนะคะ พาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ Winshell นราธิวาสนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่เป็น Talk of the Town ในตอนนี้เลยค่ะ
ครับผมคลิปนี้เนี่ยจริงๆแล้วน่าจะเหมาะกับทางสถาปนิกหรือไม่ก็ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์น่าจะได้ความรู้กันเยอะมาก แต่วัตถุประสงค์ที่เราทำวิดีโอนี้นี่มาเนี่ยหลักๆเนี่ยเพื่อต้องการให้คนที่อยากจะหาบ้านที่เป็น super luxury ใจกลางเมืองได้ดูกันครับ
ค่ะ
โครงการ Winshell นะคะจะตั้งอยู่หน้าถนนนราธิวาสใกล้กับแยกที่ตัดกับถนนจันทร์หน้าโครงการเนี่ยจะมี บี อาร์ ที อยู่ห่างกันไปนิดหน่อยเนี่ยก็จะมีทางขึ้นลงทางด่วนที่สำคัญนะคะที่เนี่ยใกล้กับ ซี บี ดี สาทรมากค่ะ
ครับผมชื่อโครงการ Winshell นะครับจริงๆมีความหมายที่ค่อนข้างดีครับ
ค่ะยังไงคะ
ประกอบด้วยคำสองคำ wind คือลม
ก็คือพี่วิน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ชื่อพี่ในขณะที่
อ๋อ
shell คือเปลือกของอาคาร
ค่ะ
คือทางเจ้าของโครงการเนี่ยเขาคิดมาว่าเขาจะดีไซน์ให้มันเป็นอาคารที่มาเป็นแบบโครงสร้างเปลือยเปล่าแล้วก็ให้กับทางเจ้าของบ้านเนี่ยที่เขาซื้อไปเนี่ยก็มาคิดแล้วก็ดีไซน์ตกแต่งกันเองได้
อืม ค่ะ
ครับผมในขณะที่คำว่า
ค่ะ
wind เนี่ยคือ ventilation ก็คือเรื่องลมนี่เองเขาพยายามคิดว่าห้องทุกห้องเนี่ยจะต้องอยู่ได้อย่างสบายโดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์เลย
อืมก็คือความหมายโดยรวมนะคะ
ครับผม
ก็คือเป็นบ้านที่มีลมพัดผ่านตลอดเวลานั่นเองค่ะ
ครับผม
ซึ่งความพิเศษสุดๆของที่นี่เลยนะคะ ก็คือทุกห้อง ย้ำว่าทุกห้องเลยนะ เขาเป็น Duplex Penthouse คือในหนึ่งชั้นอาจจะมีแค่สองห้องเท่านั้นเอง ซึ่งทั้งหมดอะนะคะ เขาจะมีทั้งหมด สามสิบหก ห้อง รวมที่จอดรถ รวม Facility อะไรทั้งหมดแล้วเนี่ย เขามี ยี่สิบแปด ชั้น ซึ่งความสูงจริงๆแล้วอะค่ะ มันเทียบเท่ากับตึก สี่สิบ ชั้นเลยทีเดียว
อ่าครับส่วนห้องทุกห้องของเขาเนี่ยครับเขาก็จะมีเป็น private lift ก็คือเปิดประตูจากลิฟต์มาเนี่ยก็คือเข้าอ่า foyer หน้าบ้านได้เลย
หน้าบ้านเลยอืม
แล้วก็ห้องทุกห้องของเขาเนี่ยครับเขาจะแบ่งเป็นสองขนาดห้องเล็กของเขาเนี่ยเรียกว่าไม่เล็กเลยคือสี่ร้อยห้าสิบตารางเมตร
อืม
แล้วก็ห้องใหญ่เนี่ยคือห้าร้อยห้าสิบตารางเมตรครับ
ซึ่งราคานะคะก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบหก ล้านบาทจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ
กลับมาที่คำถามแรกนะครับว่าถ้าเราต้องการหาบ้านที่อยู่ใจกลางเมืองเลยแล้วก็สามารถ customize อะไรทุกสิ่งอย่างได้เลยเนี่ย choice แรกเลยครับคือการหาที่ดินแปลงเล็กๆใจกลางเมืองแล้วก็ต้องหาสถาปนิกหาผู้รับเหมา
อืม
ยุ่งยากมากครับ
ถ้าในแง่ราคาล่ะคะพี่วินมองว่าการที่เราซื้อที่ดินในเมืองแล้วปลูกบ้านเองเนี่ยมันคุ้มกันจริงๆเหรอคะ
เดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้ดูครับ ถ้าเราลองยกห้อง Duplex ไซส์ใหญ่ของที่นี่เนี่ยลงไปวางบนดิน คงต้องหาที่ดินอย่างน้อยประมาณ สองร้อย ตารางวา โดยถ้าจะเปรียบเทียบเอาแบบเป๊ะๆเลยให้เป็นที่ดินริมถนนนราธิวาสเหมือนกัน ราคาประมาณ แปดแสน บาทต่อตารางวา จะต้องใช้เงินซื้อที่ดินถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทครับ แต่ถ้าลองอีกแบบโดยการลดสเปคไปหาที่ดินในซอยย่อย ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางวา เราจะได้ที่ดินมาราคา เจ็ดสิบ ล้านบาท แล้วถ้ารวมงบก่อสร้างบ้านแบบ bare shell ห้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตร อีก สิบ ล้านบาท จะได้ราคารวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทสำหรับบ้านริมถนนนราธิวาส หรือไม่ก็ แปดสิบ ล้านบาทสำหรับบ้านในซอยย่อยครับ
แต่ราคานี้นี่คือได้แค่บ้านกับที่ดินใช่ไหมคะ ยังไม่ได้ Facility อะไรเลย
ใช่ ถ้าบีมจะเอาแบบจัดเต็มหน่อยเนี่ยโดยการเพิ่มสระว่ายน้ำแบบอลังการเลย แล้วก็มีสวนแบบชิลๆรอบตัวบ้านเลยนะ เราคงต้องหาที่ดินใหญ่ขึ้นอีกเท่าตัวเลยกลายเป็นหนึ่งไร่ แล้วก็ต้องเพิ่มค่าก่อสร้างต่างๆอีกเยอะแยะมากมาย สุดท้ายเนี่ยราคารวมเนี่ยจะกระโดดมาเป็น สามร้อยสี่สิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทเลยนะ ซึ่งงบทั้งหมดเนี่ยยังไม่รวมค่าออกแบบและค่าคุมงานก่อสร้างเลย แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นแค่ Facility ที่อยู่บนดิน ที่ไม่ได้วิวสวยๆจากยอดตึกสูงเลยนะ
จริงๆก็ยังเห็นว่ายังมีโครงการที่เป็นบ้านหรูใจกลางเมืองอีกหรือเปล่าคะ อันนั้นนี่คือเอามาเทียบกันได้ไหมคะ
โครงการแบบนี้เนี่ยบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะมีที่ดินขนาดไม่ใหญ่มาก ซึ่งทำให้เขาเนี่ยต้องสร้างบ้านเป็นบ้านทรงสูง และบ้านแต่ละชั้นเนี่ย พื้นที่เนี่ยก็จะดูไม่ใหญ่โตอลังการเท่าที่นี่นะ
ค่ะจากที่เราไปดู choice อื่นกันมาแล้วนะคะ บางคนเนี่ยเขาก็อาจจะเลือกปลูกบ้านกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกที่ Winshell เนี่ยที่นี่มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ครับคอนโด bare shell นะครับจริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับคอนโดที่มันจะอยู่ตามแบบชั้น rooftop ชั้นเพนท์เฮาส์อะไรเงี้ยครับ
สูงสูง ค่ะ
ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะมีอยู่เรื่อยๆ ในขณะที่คอนโด duplex เนี่ยก็จะมีน้อยลงหน่อยที่เป็น duplex bare shell ซึ่ง duplex bare shell ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขนาด
อืม
สามร้อย สี่ร้อย ตารางเมตร แต่พื้นที่วอยตรงนี้ครับก็จะอยู่สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
คือวอยมันจะเล็กอืมคือที่เนี่ยค่ะเขาให้วอยมาค่อนข้างใหญ่มาก
จะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
พื้นที่โล่งเนี่ยมีถึงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ซึ่งทำให้ตัว space เนี่ยลมอ่ะมัน flow มากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราออกมาจาก Private Lift Lobby นะครับ ซึ่งเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นจุดทางเข้าของแต่ละยูนิต ถ้าคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยลองจินตนาการดูเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเรามีบ้านอยู่บนดิน แล้วก็เรามีเฉลียงหน้าบ้าน ซึ่งเป็นเฉลียงเนี่ยมันจะเป็นทางเข้าของบ้าน
ค่ะ
เฉลียงตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลังคาคลุมเอาไว้เพื่อกันแดดกันฝน แล้วก็ด้านหน้าของเฉลียงเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ปลูกต้นไม้ ทางโครงการนี้ครับเขาอยากจะยกคอนเซปต์ตรงนี้ขึ้นมาวางอยู่บนระเบียงด้านหน้าด้านนี้เลย
ซึ่งตรงเนี้ยนะคะคุณผู้ชมสามารถปลูกเป็นต้นไม้ใหญ่ได้เลย สูงได้ถึงประมาณ ห้า เมตร ส่วนตัวดินที่เป็นรากต้นไม้นะคะเขาก็เว้นไว้ให้ลึกลงไปได้ถึงประมาณ หนึ่ง เมตรกว่าเลยค่ะ
หลุมลึกขนาดนี้มันทำอะไรได้อีกบ้างครับ
จริงๆพื้นที่ตรงนี้นะคะสามารถทำเป็นบ่อปลาเช่นบ่อปลาคาร์ฟได้เลยหรือว่าจะเป็นสระเด็กเอาไว้ให้ลูกๆเนี่ยว่ายน้ำเล่นก็ได้อีกไอเดียหนึ่งก็คือเป็นออนเซ็นหรือว่าจากุซี่ส่วนตัวนะคะชมวิวพาโนรามาไปด้วยหรือถ้าเกิดว่าคุณชอบเลี้ยงสัตว์นะคะจะแปลงเป็นที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็ได้ค่ะ
ครับผมพื้นที่ตรงนี้นะครับความใหญ่ของมันเนี่ยขนาดประมาณเกือบห้าสิบตารางเมตรเลยนะครับสำหรับยูนิตใหญ่ห้องนี้ ก็ขนาดนี้นะครับใหญ่พอๆกับห้องสองห้องนอนสำหรับคอนโดเล็กๆใจกลางเมืองเลยครับ
ค่ะสำหรับวิวทิศหน้าบ้านนะคะ ซึ่งจริงอ่ะคือเป็นหลังตึก ตรงนี้จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เราก็จะเห็นวิวตั้งแต่ต้นถนนสาทรพระรามสี่สวนลุมไปจนถึงโค้งแม่น้ำที่เห็นวิวพื้นที่สีเขียวของบางกระเจ้าเลยค่ะ
ครับจากวิวด้านหน้านะครับตอนนี้เนี่ยเรามาวิวด้านหลังกันบ้างซึ่งเป็น terrace ด้านหลังของห้องนี้ครับด้านนี้เนี่ยวิวตอนกลางคืนนี้จะสวยมากเพราะมันเริ่มต้นตั้งแต่สะพานตากสิน สะพานแขวนแล้วก็สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับ
ในส่วนของ orientation นะคะ ตัวโครงการเนี่ยเขาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านหลังเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ เป็นทิศที่รับลมเกือบพอดีเป๊ะเลยค่ะทำให้โครงการนี้เขาเหมาะที่จะออกแบบมาแบบเป็น passive design ค่ะ
อืม Passive Design นี่ก็คือเขาจะใช้หลักการในการรับลมอย่างเต็มที่เลย ฉะนั้นประตูหน้าต่างทุกบานเนี่ยเขาจะดีไซน์ให้มีช่องระบายอากาศ บานใหญ่เนี่ยก็จะมีบานเกล็ด หน้าต่างบานเล็กๆเนี่ยก็จะมีบานเอาไว้หมุนได้
อืม ค่ะ
บานใหญ่ๆอย่างนี้ครับจะเป็นของยี่ห้อชูโก้ที่มาจากเยอรมันเลย import เข้ามา ราคานี่ก็เกือบล้านหนึ่งละ
ค่ะ
ครับผม
นอกจากนั้นนะคะในส่วนของกระจกเนี่ยเขาก็จะให้เป็นกระจกนิรภัย ความหนาเนี่ยก็จะหนาพิเศษ เพื่อที่จะกันเสียงนะคะจากถนนแล้วก็กันลมบนตึกสูงได้ค่ะ
ครับสำหรับโครงสร้างของโครงการนี้ครับเขาจะใช้ shear wall ซึ่งจะเป็นผนังรับน้ำหนักแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นผนังที่ไม่มีเสาเลยเพราะตรงนี้มันใช้แทนเสาไปเรียบร้อยแล้วในขณะที่พื้นของโครงการเนี่ยเขาจะใช้เป็นพื้น flat slab ที่เห็นอยู่ข้างบนนี้ครับก็จะเป็นบางแบบไม่มีคานเลย
ซึ่งตัว span ที่กว้างขนาดนี้นะคะและพื้นที่บางขนาดนี้ทำให้ Interior Designer เนี่ยทำงานได้ง่ายมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
มาพูดถึงส่วนงานระบบครับที่นี่ครับเขาเตรียมไว้อย่าง flexible สุดๆนะครับถ้าทุกคนเนี่ยสังเกตท่อสีดำที่เห็นด้านขวามือเนี่ยครับ มันจะมีตัวอักษรสีส้มที่ mark เอาไว้ว่าแต่ละท่อเนี่ยมันมีประโยชน์ไว้ทำอะไรบ้างซึ่งบางจุดเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำบางจุดก็จะเป็นท่อสำหรับห้องครัวครับ
อืมงั้นแปลว่าเราสามารถเลือกได้เลยใช่ไหมคะว่าเราจะวางห้องครัวไว้ตรงไหนห้องน้ำไว้ตรงไหน
อ่าใช่ครับ riser ตรงนี้ครับมันจะมีอยู่ห้าจุดด้วยกันสลับปรับเปลี่ยนได้หมดเลยในขณะที่อีกจุดหนึ่งที่พิเศษที่คอนโดที่อื่นนะครับไม่เคยมีอย่างนี้มาเลยก็คือการที่เขาทำเนี่ยครับเป็นหลุมพิษ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามองตรงนี้เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีท่อ ยู แท็บ ที่เขาเตรียมเอาไว้สำหรับงานระบบห้องน้ำเผื่อแก้ไขในเรื่องสิ่งอุดตันซึ่งปกติท่อ ยู แท็บ เนี่ยเขาจะต้องอยู่ชั้นล่างของพื้นตรงนี้
อืม
ฉะนั้นพอมันมีปัญหาเนี่ยเราต้องไปขอห้องข้างล่างเนี่ยเพื่อเปิดแล้วก็แก้ไข ครับ
อืมค่ะนอกจากนั้นนะคะที่เนี่ยเขายังเตรียมระบบแก๊สไว้ให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถต้มผัดแกงทอดกันได้สนุกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่วินลองจินตนาการดูหน่อยได้ไหมคะ ถ้าเกิดมีครอบครัวหลาย ๆ แบบเขามาซื้อโครงการเนี้ย แล้วเราจะจัดฟังก์ชันได้แบบไหนยังไงบ้างอะคะ
อืมครับผมอ่าสมมุติเป็นตัวอย่างแรกเป็นอ่า couple ที่ไม่มีลูกมีแม่บ้านไปกลับนะครับ ก็ชั้นล่างเนี่ยโอ้โหจัดได้เต็มที่ไม่มีปัญหาเลยเลย ชั้นบนเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยก็สามารถจัดเป็นแบบ master bedroom ขนาดใหญ่
อืม
ก็อาจจะมีห้อง private ของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนี่ยแยกไปต่างหากได้อีกสบายๆเลย ถ้าเป็นอีก scheme หนึ่งอาจจะเป็นเป็นครอบครัวที่เริ่มมีพ่อแม่ มีลูกสองคน มีแม่บ้านมีพี่เลี้ยง ตรงนี้เนี่ยชั้นบนเนี่ยเขาสามารถจัดเป็น สาม หรือ สี่ ห้องนอนยังได้เลย แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยในโซน service เนี่ยเขาก็สามารถแบ่งห้องแม่บ้าน ห้อง maid แยกกันไปได้เลย มีครัวมี pantry แยกกันสบายครับ
ค่ะ และถ้าเป็นครอบครัวใหญ่จริงๆนะคะ มีคุณปู่คุณย่า คุณพ่อคุณแม่ ลูกสี่คน และยังมีแม่บ้านอีกนะคะพิมแนะนำเลยว่าซื้อทั้งฟลอร์เลยค่ะ ตรงนี้เราก็จะได้มา หนึ่งพัน ตารางเมตรเลย สอง ห้อง แล้วโครงการนะคะ เขาก็เตรียมตัวช่องที่สามารถเชื่อม
อืม
combine กันทั้งสองห้องไว้ได้นะคะ
อืม
บริเวณตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นผนังก่ออิฐซึ่งเราสามารถทุบได้ค่ะ
ครับ อย่างพอเรา combine สอง unit แล้วนะครับ มันจะมี unit ใหญ่กับเล็ก ฝั่งด้านนี้เป็น unit ใหญ่ อาจจะยกตัวอย่างเป็นพื้นที่เป็น formal living room อ่าข้างบนเนี่ยอาจจะเป็นห้องของคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราปิดประตูกั้นเอาไว้เลย เปิดปิดได้ ก็อาจจะเป็นโซนปาร์ตี้เลย ข้างบนก็จะเป็นห้องของอ่าลูกๆสี่คน ซึ่งตรงนี้พอ private lift แยกกันเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเรื่องการ access
ค่ะ
ครับ ตอนนี้เราพาทุกคนมาดูห้องจริงนะครับ ซึ่งห้องนี้เป็นห้อง show unit ห้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตร พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เฉลียงที่เอาไว้รับแขกก่อน ก็เขาตกแต่งมาค่อนข้างเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้าง cozy ด้านนี้เนี่ยจะเป็นประตูด้านหน้าของตัว unit ซึ่งเป็นประตูบานเปิดบานเดียว ในขณะที่อีก ห้า บานที่เหลือนะครับเขาจะทำเป็นประตูบานเฟี้ยมซึ่งสามารถเปิดสุดได้หมดเลย ลองเข้าไปดูข้างในกันครับ จริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยลองแวะเข้ามาดูที่โครงการนี้จริงๆเลย เพราะว่าที่เนี่ยเขาตกแต่งค่อนข้างน่าอยู่มาก ฝั่งห้องข้างๆด้านนี้ครับเขาจะแต่งเป็นห้องตัวอย่างที่เป็นห้องเล็ก สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ห้องด้านนู้นเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นแนว Oriental Minimal ก็จะดู homey หน่อย ในขณะที่ห้องนี้จะดูขรึมๆเท่ๆ ออกมาเป็นดีไซน์ Industrial Loft ก็สังเกตดูเนี่ยเขาจะใช้ material ที่ค่อนข้างเปลือยๆหน่อย คอนกรีตเปลือยยังคงเก็บไว้ ด้านนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นโครงเหล็กสีดำสลับกับพวกเส้นของสีไม้ครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยชั้นล่างเนี่ยเขาจะทำเป็น Open Plan เริ่มต้นตั้งแต่ Pantry มุมทานข้าว แล้วก็ Living Room ที่ค่อนข้างใหญ่ ด้านนี้ก็ยังเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้ ชั้นล่างทั้งหมดเนี่ยครับเขาจะยังแบ่งซอยเป็นห้องทำงานห้อง Family Room ข้างหลังเนี่ยก็ยังมีครัว แล้วก็มีโซนห้องห้องนอน maid โซนลานซักล้าง ข้างบนเนี่ยครับเขาแบ่งเป็น สี่ ห้อง มีห้องนอนเล็ก สอง ห้อง มีห้องเล็กอีกห้องหนึ่งที่เขาสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องสปาได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นห้องนอนใหญ่ข้างบนครับ
ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของโซน service ซึ่งเขาเว้นช่องมาให้ใหญ่พอสมควรนะคะ จะสังเกตเห็นว่าท่ออะไรทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ตรงนี้หมดเลย ทั้งห้องไฟตัวหม้อน้ำระบบแอร์นะคะ ก็จะอยู่รวมกันทำให้ช่างเนี่ยเวลาที่เขาเข้ามา service เนี่ยเขาเข้ามาจุดนี้จุดเดียว กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเอาพวกของใช้ต่างๆเนี่ยมาเก็บไว้ตรงนี้เป็นโซน storage ได้เลย ตรงนี้ลมมันจะ flow มาก เพราะว่าเขาเอาไว้สำหรับระบายอากาศนะคะ จากส่วนครัวแล้วก็ส่วนห้องน้ำซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าออกหลักของ maid เลย ก็คือจะมีส่วนห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำ maid อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดให้พี่วินคิดนะคะ ว่าจะดีไซน์ห้องนี้เอาแบบห้องในฝันเลยพี่วินอยากแต่งห้องนี้ยังไงคะ
อืม double volume ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นพี่เนี่ย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยกำแพงเนี่ยอาจจะทำเป็นผนังเป็นหน้าผาจำลองปีนขึ้นไปถึงข้างบนได้
เอาไว้เก็บรังนกเหรอคะ
อ๋อ ก็ไปได้ถึงสุดเลยถึงฝ้าเพดานนั่นแหละครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นแบบแนวผู้หญิงหน่อย พื้นที่ตรงนี้ทำเป็นพื้นที่โยคะ โยคะธรรมดายังไม่พอ ห้อยผ้าลงมาเลยทำเป็นโยคะ fly ก็ได้ หรือผนังตรงนี้ครับ ถ้าเราทำเป็นพื้นที่นั่งกินข้าว living room ใหญ่ๆเนี่ยทำเป็นผนัง green wall ทั้งแผงก็ได้
เป็นแนวแบบรักธรรมชาติ
อืม ตารางเมตรละหมื่นครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ถ้าสำหรับวิมนะคะวิมอยากทำเป็นแบบ
อืม
shelf หนังสือนะคะ แบบเต็มผนังเลยเป็น shelf ยักษ์เลย กับอีกไอเดียหนึ่งเนี่ยอยากจะทำเป็นแบบโรงหนังอะค่ะ คือฉายโปรเจคเตอร์เข้าตัวผนังเลย
อืม ผนังอันนี้ใช่ไหมครับพื้นที่เหลือให่ญ่ๆอย่างนี้เลย
ใช กับอีกไอเดียหนึ่งค่ะ ซึ่งวิมไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า คือแบบอยากทำสระว่ายน้ำ half Olympic พาดตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านนะคะ
โอ้โห ครับ
ได้ไหมคะ
อันนี้เนี่ยผมก็ไปถาม manager มาแล้วเหมือนกัน ทาง project manager เขาบอกว่าเวลาเจ้าของห้องเนี่ยซื้อไปเนี่ยเขาจะมี design guideline อันหนึ่งเพื่อที่จะบอกว่าอะไรที่ทำได้และทำไม่ได้บ้าง
อ่า
ถ้าสระว่ายน้ำเนี่ยอันนี้มันมีน้ำหนักที่เยอะเกินไป ก็ไม่สามารถมาใส่ตรงนี้ได้
ค่ะอย่างนี้วินต้องไปว่ายน้ำข้างบน
ไปใช้พื้นที่ ข้างบนดีกว่าครับ
ค่ะ พี่วินคะคือนอกจากฟังก์ชันที่เนี่ยที่มันเด่นแล้วอะ
ครับ
สไตล์ของ facade วินว่ามันเด่นมากมันเรียกอะไรยังไงบ้างอะคะ
เหมือนกับที่เราตอนเรียนตอนเด็กๆนะครับ สมัยบีมก็คงจะเป็นสาวๆ
อ๋อ
ที่เราเรียน History of Architecture ครับ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Brutalist Architecture ครับ ซึ่งมันเป็นดีไซน์สไตล์ที่เรียกว่าเน้นโชว์สัจจะของวัสดุ
อืม
โครงสร้างของตึกเนี่ยเขามาเป็นยังไงเนี่ยก็จะโชว์แบบนั้นเลย เช่นตรงนี้เนี่ยเสาเป็นคอนกรีตเปลือย อ่า เป็นคอนกรีตตรงนี้เขาก็จะเปลือยไว้อย่างนี้เลย
อืม
หรือแบบอิฐบล็อกเนี่ยครับเขาก็จะไม่มีการทาสีอะไรเลย
ค่ะคือเท่าที่วิมจำได้นะสไตล์เนี้ยเขามีตั้งแต่สมัยแบบ modern หนึ่งเก้าห้าศูนย์เลยซึ่งคนที่ใช้สไตล์นี้เยอะๆนะคะก็จะเป็นแบบเลอคอร์บูซิเอใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันอ่ะก็น่าจะเป็นทาโรอันโด
อืม ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในล็อบบี้กันแล้ว ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นดีไซเนอร์คนเดียวกับที่ดีไซน์ห้องตัวอย่างขนาดใหญ่ไว้นะคะ
อ่าครับ
จะสังเกตว่าก็จะแนวแบบบาหลีดิบดิบแมนแมนหน่อย จะโชว์พวกงานระบบอะไรอย่างเงี้ยไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
จริงๆพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะดีไซน์ให้อ่า open เปิดประตูทุกอย่างทุกบานตรงนี้เนี่ยได้กว้างขวางเลย แล้วก็มีพัดลมมีอะไรอยู่หลายๆจุด เพื่อให้นั่งแล้วก็ชิลๆกันได้
ค่ะ ค่ะ
ข้างในเนี่ยเขาจะมีลิฟต์ล็อบบี้ที่เขาพยายามดีไซน์ให้โครงสร้างคอนกรีตเปลือยเนี่ยมันจะมีpattern ของไม้เป็นกิมมิคเล็กๆ อยู่ตรงหน้าลิฟต์ครับ
อืม ค่ะ และในส่วนของที่จอดรถนะคะ ที่เนี่ยเขาให้มาทั้งหมด สองร้อย คัน โดยที่หนึ่งบ้านเนี่ยจอดได้ สาม คันนะคะ เขาจะแบ่งเป็นว่าเอ่อลูกบ้านเนี่ยจอดได้ร้อยคัน แล้วก็ visitor เนี่ยจอดได้อีกร้อยคัน ทั้งหมดรวมเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นกิมมิคที่บิมชอบมากโดยส่วนตัวคือ ในตัวที่จอดรถอะค่ะเขาจะให้เป็นตู้เก็บของเล็กๆไว้สำหรับเหมือนเวลาเราเอาของเนี่ยไปใส่ไว้ในตู้เหมือนเราอยู่เป็นแบบมีโรงรถของตัวเองที่บ้านเนี่ยค่ะ
อืมครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู Facility ชั้นบนกันบ้างค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาที่ชั้น Facility แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือชั้นนี้เนี่ยจะอยู่บนชั้นสูงสุด ดีไซน์กิมมิคอันหนึ่งเลยเนี่ยคือเขาก็จะมี Facility เนี่ยมาล้อมรอบขอดต้นไม้อันนี้ ซึ่งขอดต้นไม้อันนี้นะครับเขาก็จะจัดหาต้นเสม็ดขาวมามาปลูกที่ตรงนี้ครับ
อื มต้องแพงมากเลยนะคะต้นเนี้ย
อันนั้นเสม็ดครับเสม็ดเครื่องใช้ไฟฟ้าครับเสม็ดเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจริงๆเนี่ยจะอยู่ในห้องนี้ครับ
อ๋อ <laughs> อุ้ยรู้ด้วย
ซึ่งเป็นห้อง
ค่ะ
communal kitchen ที่เขาเตรียมไว้ให้ครับ
ค่ะ นอกจากฟังก์ชันตรงนี้แล้วนะคะเราก็ยังมีฟิตเนสแล้วก็ steam อีกด้วยค่ะ
ครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดสุดท้ายของโครงการแล้วครับ ก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำ Infinity Edge Pool ซึ่งเป็นไฮไลท์ของ Facility เขาเลย
ค่ะ
สระอันนี้นะครับเขายาว ยี่สิบสาม เมตร แล้วก็พื้นที่ข้างหลังนี่แหละครับ ที่คนว่ายน้ำเนี่ยจะได้ take ก็คือวิวของพื้นที่สีเขียวบางกระเจ้าครับ
ค่ะนอกจากนั้นนะคะเขาก็แยกสระเด็กไว้ต่างหากนะคะและพื้นที่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น communal kitchen นะคะหรือว่าเป็นครัวที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถเอ่อจ้างเชฟจากข้างนอกเนี่ยมาทำอาหารให้ทานได้นะคะ
อืม
อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆที่เราเนี่ยสามารถมานั่งชิลอ่านหนังสือหรือว่าฟังเพลงก็ได้ค่ะ
ก็เวลาเรามีปาร์ตี้เนี่ยก็จะให้ลูกๆเนี่ยเขาวิ่งเล่นอยู่ตรงสนามหญ้าข้างๆเลยก็ได้
ค่ะ
ครับ ตอนนี้มาถึงบทสรุปของโครงการ Winshell นราธิวาสกันแล้วครับ โครงการนี้นะครับลักษณะพิเศษของเขาเลยคือการดีไซน์ให้คอนโดเนี่ยมันเหมือนบ้านที่เอามาซ้อนกัน เรียกว่า Tropical Stacking House ครับ ซึ่งมีจุดเด่นหลายข้อมากเลยที่มากกว่าการหาที่ดินในเมืองแล้วก็หาคนมาสร้างบ้านครับ
ค่ะซึ่งที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวในประเทศไทยเลยใช่ไหมคะพี่วิน
ก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยฮอตที่สุดแล้วครับที่นี่
อืมค่ะซึ่งถ้าใครนะคะอยากจะเข้ามาดูที่นี่ด้วยตัวเองนะคะก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างนะคะเพื่อลงทะเบียนได้เลยหรือว่าจะใช้มือถือของคุณนะคะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือถ้าเกิดว่าคุณนะคะยังเลือกไม่ได้ว่าจะเอ่ออยากจะดูโครงการคอนโดมิเนียมที่ไหนดีนะคะ ที่เป็น Super Luxury เนี่ยก็ลองติดต่อมาหาเรานะคะ เราจะช่วย scope down ให้คุณเพื่อให้ตรงกับ requirement ทั้งเรื่อง lifestyle และก็ location ค่ะ
ครับ นอกเหนือจากรีวิวอันนี้นะครับ เราก็ยังมีคิวที่เราจะเข้าไปถ่ายโครงการ Super Luxury ในเร็วๆนี้อีกอยู่ สองสาม ที่
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าใครสนใจครับกดติดตามพวกเราเลยครับ
ค่ะ เจอกันในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ